สวัสดีค่ะ กินกับไคจูวันนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาอาหารเช้า ไคจูก็เลยมี 1 2 3 เนย 3 ชนิด ที่เลือกมาลองรีวิวกันนะคะ ตัวแรกนะคะ Elle&Vire นะคะ ฉลากสีทองๆแบบนี้เป็นเนยเค็มนะคะ จากฝรั่งเศสแคว้นนอร์มังดี เนยจะสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัดกันเลย ปัดในปริมาณประมาณนี้จะได้รู้รส เข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ Elle&Vire นะคะ เราเข้าใจว่ามันน่าจะอ่านว่า Elle&Vire แต่ว่าตัวสติกเกอร์ตรงเนี้ยที่มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นเนยชนิดเค็มตรา Elle&Vire แต่ว่าเรามองไม่เห็น accent ตรงไหนนะ น่าจะอ่านว่า Elle&Vire ถ้าเราอ่านผิดก็อย่าว่ากัน เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสเราคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว ในเว็บไซต์ของเขาอะค่ะ เขาเคลมว่าวัวของเขาเนี่ยเลี้ยงแบบปล่อย กินหญ้าแบบที่ได้รับสารอาหารดีมากอะไรเงี้ย ก็เนี่ยจะมีรูปภาพแบบวัวเดินชิลอยู่ในฟาร์ม รสชาติก็จะแบบละลายง่าย กินนี่แบบละลายแบบลื่นไหลลงคอไปเลยนะ แล้วก็ความเค็ม เดี๋ยวเปรียบเทียบกันระหว่าง 3 ตัวนี้ ตัวที่ 2 นะคะ ที่เลือก Lurpak มาเพราะว่า Lurpak เนี่ยนี่มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ เขาได้รางวัล Best Butter นะคะ of the World จากการแข่งขันนะคะ Championship Cheese Contest นะคะ ที่อ่านมาในเว็บไซต์อ่ะปี 2018 แต่ว่าเหมือนสติกเกอร์จะเป็นปี 2020 นะ เป็น Best Product ระดับโลกนะคะ ก็เป็นเนยชนิดเค็มเหมือนกันที่เลือกมา สี ถ้าเทียบอะเรารู้สึกว่า Lurpak สีอ่อนกว่าตัวแรก ถามว่าความแข็งความนิ่ม เรารู้สึกว่า Lurpak อะแข็งกว่าตัวแรก ละลายช้ากว่าตัวแรก รสชาติก็เค็มอ่อนๆ นุ่มนวลกว่า นวลอ่ะ ก็ Lurpak เป็นเนยเดนมาร์ก มีสัญลักษณ์ suitable for vegetarian ตรงนี้ เป็นตัว V ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่สัญลักษณ์ของตัวนี้เป็นจุดสีเขียวนะคะ สัญลักษณ์สากล เราเข้าใจว่าเขาจะบอกว่ามัน สำหรับ vegetarian หรือมังสวิรัติที่ ยังกิน นมวัวอยู่ก็คือ มังสวิรัติประเภท lacto vegetarian นะคะแต่ว่าเราเข้าใจว่าพวกเนี้ย คนที่เป็นมังสวิรัติแบบวีแกนที่ไม่กินนมกินไข่ ไม่กินอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลยเนี่ย น่าจะไม่เกี่ยวอ่ะไม่กินอ่ะเพราะว่าพวกนั้นเขาจะกินที่ทำมาจากน้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยหรือจากอะโวคาโดอะไรเงี้ย อันต่อมานะคะ Le Gall สติกเกอร์อ่ะเขาเขียนว่า Le Gall แต่ว่า เราว่ามันน่าจะอ่านว่า Le Gall นะคะตัวเนี้ยที่เราเลือกมาเพราะว่านี่มันมีตรา เขาชนะ Competition General Paris นะคะได้รับรางวัลจากปารีสเนาะเขาคงจะจัดกันทุกปีเพราะว่าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เขานะเขาเป็นแชมป์มา40 ปีแล้วอะ สาเหตุที่ได้เป็นแชมป์เพราะว่าเป็นเนยที่มีกระบวนการทำแบบโบราณนะคะตัวเนยเนี่ยมันจะไม่ออกมาเป็นเหลี่ยมๆมันจะเป็นออกมาเป็นทรงวงรีแล้วก็มีริ้วๆเราเข้าใจว่าริ้วพวกนี้มันน่าจะเกิดจากเครื่องมือที่เหมือนจะหลังจากเขาตักเนยแล้วเขาก็จะใช้ไม้ที่เป็นมันเหมือนแบบไม้พายเล็กๆอะตบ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 ให้มันเป็นก้อน เนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะแพ็คมาให้เรา เนยเรารู้สึกว่ามันแข็งกว่าอีก2ตัว2ตัวเนี่ยกดลงไปแล้วมันยังยุบนะ อันเนี้ยกดยุบอันเนี้ยแบบ แข็งกว่าตัวนี้นิดนึงส่วนตัวเนี้ย แข็งเลย แล้วก็สีก็อ่อนกว่า อันเนี้ยคือเราแช่มาในอุณหภูมิที่เท่ากัน Le Gall เนี่ยเขามาจากฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะ แต่ว่า มาจากแคว้นบริตานี มันจะมีความเค็มมากกว่า เค็มแหลมขึ้นมาเลยมันจะมีความเค็มมากกว่า2ตัวนี้ แล้วก็มีความแน่นความหนึบมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนยที่หนึบแน่นและเค็ม ตัวนี้เราแนะนำนะคะแล้วเขาเคลมว่าเขาทำมาจากแบบ ครีมสดอย่างเงี้ยเนยสดนมสดสดอะไรเงี้ย ก็ลองดูเนี่ยเขาทำมาจากครีมสดถึง 97% แล้วก็มีเกลืออีก 2% เพียวๆเลย หลังจากที่กินแล้วเนี่ยเราถามว่าเราชอบตัวไหนมากที่สุดอะเราชอบตัวนี้ตัวกลางนี้ Lurpak จากเดนมาร์กเหตุผลที่เราชอบอะเพราะว่ารสชาติอะมัน นุ่มนวลคือมันไม่เค็มมากแล้วก็ มันไม่ละลายเร็วจนเกินไป รสสัมผัสมันนิ่มดีมันนุ่มนวลดี แต่ถามว่าดีทั้ง3ตัวไหมดีทั้ง3ตัวแต่อย่างที่ภาษิตไทยโบราณเขาบอกเนาะว่าลางเนื้อชอบลางยาก็คือมันแล้วแต่ว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็เลือกแบบนั้นเนาะแต่ส่วนสำหรับเราก็ ตัวนี้ที่1เลยเราชอบ ตัวนี้ก็เราเห็นพวกเชฟที่เป็นเชฟขนมปังเชฟขนมหวานเนี่ยหรือว่าบางคนก็เอาไปทำอาหารคาวนะเขาก็ชอบเนยตัวนี้กัน แต่ว่ามันก็คงมีคุณสมบัติที่มันคงทำละลายได้ดีกับความร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็เลยเลือกกัน หรืออาจจะแบบมีความเค็มที่พอมันเจอความร้อนแล้วมันก็ยังแบบอร่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเรา ว่ามันแบบโหมันกินแบบอย่างเงี้ย กินแค่เจอกับขนมปังเนี่ยมันเด็ดมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบเข้มข้นแน่นก็ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ มันจะมีเนยอีกตัวหนึ่งซึ่งเราตามหา เพราะว่าหลังจากที่เราได้ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆมีบล็อกเกอร์ ที่ test เนยอะค่ะแล้วก็คนที่ทำขนมทำอาหารเนี่ยเขาแนะนำเนยอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Kerrygold เป็นเนยสัญชาติไอริชฉลากจะทองทองเขียวๆเรายังหาไม่เจอในซูเปอร์มาร์เก็ตในกรุงเทพนะแต่ว่าถ้าเราเจอเราจะนำมารีวิวเพราะว่าบล็อกเกอร์ถึง5ท่านอะที่เราอ่านจาก เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยการันตีคือเป็นหนึ่งใน choice ของเขาอะแล้วเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีโอกาสก็จะเอามารีวิวนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆในทันทีที่ไคจูนำมาลงก็กดกระดิ่งไว้นะคะ มันก็จะแจ้งเตือน ขอบคุณค่ะ และ